นี่กระสิมาตุ่มจำปลาหมึกพี่น้องเลยว้าวมันจ่มีหน้ายางอยู่เนาะเป็นส่นที่มาคาดบไปแจะเป็นมะขามเนาะมะขามแล้วก็มะม่วงพี่น้องเลยในการรวมทางมะพิษมะพิษงก็เผ็ดพี่น้องมะพิษงเถึงพี่น้องเลยในการสิ่งที่สำคัญที่ขาดไปเลยที่สุดจะเป็นขนาวตุ่มยำพี่น้องเลยทันโมไซข้าวตุ่มยำมันกระสิบโมเมนต์ุ่มยำกับพี่น้องร้อนไปพี่น้องเลยเดี๋ยวจะออกรสชาดเนี่ยเปรี้ยวๆพี่น้องรสชาดกระสิบออกเปรี้ยวๆเซตจะอร่อยแซ่บพี่น้องเลย ใส่รถดีพี่น้องนังรถดีเนาะใส่รถดีให้มันนุ่มพี่น้องเลยใส่รถดีลงไปรถบดีเขาก็ใส่พี่น้องใส่แต่รถดีเขาเพื่อนไปด้วยน้ำปลาน้องกินฝาไปสักคู่หนึ่งเลือดพับออก็เริ่มเดือดพี่น้องเดือดขึ้นพร้อมกัเลี่ยวคุณในขนมก็เดือดพี่น้องเลยเออเดือดเราก็เริ่มเอาปลาหมึกลงพี่น้องโ Oh my god ตุ่มจ้ำปลาหมึกพี่น้องเอ้ยอาหารเย็นวันนี้พี่น้อง ปิดฝาไว้เราสักรู่เดี๋ยวมันจะเดือพี่นองเลยเริ่มเปิดอาหมออผมวันนท้วนพี่น้องเลยเป็นริเือสุกพี่น้กินของเนังพี่น้องกกรติของตุ๊กจี๊ยจีเลยนยังไง่ดัรัวไหนกอเเอของนัวเองงกันเ รงไปพี่องอันนั้นเาษาลีนภาษาภาษาลาวนนุ่มรถน่าแต่ว่้วพี่น้องภาษาลาวเตต่้วหลังจากเราขป้นชูรวันนี้ก็ขบไดเป็นเกือพี่น้องสิต้นอพ่อเ้ยไปท่นทพี่น้องกำลดกำลเดือดเราก็เริ่มเอเอาผักเอาหมูเอาหมง่องเลยเป็นมุาตเพิ่กินพี่น้อง อย่าแซ่บตาเซ่บอยู่นี่เขาข้นเขไปอยู่นี่แล้วสิเด็ดเขาดำเขาด้วยอะพี่น้องเขาเพือ่อเห็นดอกกระยาพี่นอ้องนี่เขาก็เริ่มในวันนี้เริ่ม,มตัดไปกินพี่น้องตัเดเส่ถ้วยเพื่อไปรับประทานพี่น้องเลยมาได้ม,มากินตะกันพี่นออ้อง,งมันจะแซ่บแบบต้มยำราเม็งอุ้ยแซ่บพี่น้องเลยอุย้ยผม,มจะเลย เสร็จสิ้นอาหารจีนองกองเริ่มตักมากินอีกองเลยอ้ยน่ารับประทานจังเลยหอมงหอยๆกลิบเข้าวดงาจังเลย